มีขนมไทยมานำเสนอค่ะ ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอด สไตล์ง่ายๆ สไตล์ที่บ้าน ทำด้วยไข่ไก่ล้วนๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจไม่มีไข่เป็ดอยากทำด้วยไข่ไก่ก็ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เห็นกระทะทองเหลืองแล้วก็น้ำเชื่อมนี่คงไม่พ้นนะคะทำขนมหวานนะคะ ค่ะวันนี้พี่แมวจะมานำเสนอวิธีการทำทองหยอดนะคะ ด้วยไข่ไก่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปก่อนๆก็เคยสอนทำไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เหลือจากการทำทองหยิบของพี่แมวนะคะ จากการทำฝอยทองครั้งแรก ทองหยิบครั้งที่สองแล้วมาครั้งนี้ก็นำมาทำเอ่อทองหยอดนะคะ น้ำเชื่อมก็จะเข้มข้นขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูไข่ทางนู้นกันค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราจะมาแยกไข่กันนะ ช้อนเขาขึ้นมานะ แล้วก็นิ้วเนี่ยลูดออกมาเลยนะคะ จะเห็นเป็นติ่งขาวๆพวกนี้ก็เอาออกมาให้หมดนะ แล้วก็ลูดเอาเมือกนะคะ เมือกไข่ขาวเนี่ย ให้เหลือน้อยที่สุดเลยนะ พี่แมวเคยสอนไปหลายคลิปแล้วเนาะ บางเอ่อไข่บางอันเนี่ยเขาจะดึงออกมายากก็ต้องค่อยๆพยายามนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ติ่งขาวๆตรงเนี้ยนะ บางทีเอ่อมือรูดไม่ได้หรอกค่ะ เพราะติ่งเขาเล็กเนาะ นิ้วโป้งเนี่ยก็จะรูดไม่ได้ลำบาก ติ่งเขาเล็กนะ ไข่ไก่ ใช้การดึงออกมาอย่างนี้แหละค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยนะ อ้าว นะคะ เนี่ยเอาไข่ขาวออกมาให้เยอะที่สุดนะ เหมือนคลิปก่อนนะที่พี่แมวเคยสอนวิธีการเอ่อเอาไข่ ขาวออกนี่นะ ให้เหลือ น้อยที่สุดนี่ เอาละเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่สะดวกนะคะ จะใช้วิธีดึงออกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าติ่งไอ้ขาวๆเขาเล็กๆเนี่ยนะ เขาเป็นติ่งขาวๆอยู่เนี่ย ก็จะเล็กมากไข่ไก่ก็ดึงออก อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้ไข่เป็ด ผสมด้วยก็ได้ จะได้เนื้อขนมเยอะๆนะ แต่พี่แมวใช้ไข่ไก่หมดเนี่ย จะเนื้อขนมน้อย ฉะนั้นจะต้องใช้ไข่ไอ้ไข่ไก่นะคะ ขอโทษจำนวนมากเนาะ เอาละ เดี๋ยวพี่แมวทำเสร็จแล้วเรากลับมาดูนะ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูจนหมดเดี๋ยวจะเสียเวลา มาค่ะนะคะ ผ้าขาวบางพี่แมวผืนใหญ่ไปพี่แมวก็ใช้ครึ่งเดียวนะ นี่ เขาเยอะไป เอามาไว้ข้างนี้นะ เห็นไหมคะ บิดนะคะ บิดหมุนไปนะคะ เราจะรีดไข่ออกมา เอาเมื่อกี้ลืมตีให้แตก หมุนผ้าให้เป็นเกลียวนะคะ ผ้าขาวบางเนี่ย อันนี้นะ เอาละ เหลือนิดๆนี่เราไม่ต้องไปวอลเลตนะคะ เนี่ย เหลืออยู่ติ่งน้อยๆเนี่ยนะ เพราะว่าอะไรคะ อาจจะเป็นไข่ขาวหรือว่าเมือกไข่ที่เราค้างอยู่นะ เอาละ เนี่ยเหลือแค่นี้ จะไม่ต้องไปรีดออกให้หมดหรอกนะ ไม่ต้องไปเสียดาย ทิ้งไปเลยค่ะ เราก็จะนำไปตีเลยนะ ทองหยอดเราไม่ต้องใช้น้ำค้างไข่นะ เหมือนกับทองหยิบเราก็ไม่ใช้เหมือนกัน นี่พี่แมวใช้เครื่องอิเล็กนะคะ electric hand นะคะ ตีใช้เปิดความเร็วสูงสุดเลยนะ ตีประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่แมวไปเอานาฬิกามาจับเวลาก่อนเนาะ อ่ะพี่แมวก็จับเวลานะคะ ห้าถึงเจ็ด นาที แต่พี่แมวจะจับไปที่ หก นาที ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์นะคะ เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะ เดี๋ยวพี่แมวตีจนไข่ฟูแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบนึงเนาะ ตีเสร็จแล้วนะคะ นี่นะ ก็จะฟูไข่ก็จะฟูแล้วก็จะข้นนะคะ ข้นหนากว่าเออทองหยิบเนาะ จะฟูหนากว่านะ แมวขอใส่สีผสมอาหารนะคะคนให้เข้ากันนะ นี่นะคะ ก็จะเหลืองขึ้นมานะ จะเหลืองเข้มเหมือนตอนแรกเนาะ ตอนที่เราตีไข่ เอ่อ ตอนแรกไข่ที่ยังไม่ฟูเนี่ยเขาก็จะสีเข้มนะ พอเราตีฟูขึ้นมาแล้วเขาก็จะสีเริ่มอ่อนๆนะ นี่นะคะ มาเป็นสายจะเหนียวข้นข้นของเมื่อกี้นี้นะ จะเนืดเนืดเลยนะคะ จะเนืดเนืดเลยนะ เอาละ เดี๋ยวพี่แมวจะเอาแป้งทองหยอดมาผสมค่ะ มาค่ะ นี่เป็นแป้งนะคะ แป้งสำหรับใส่ทองหยอดนะคะ เขาจะเรียกว่าแป้งแป้งทองหยอดนะคะ พี่แมวก็จะใส่ลงไปเลยนะ ท่านผู้ชมต้องกะเอานะ เดี๋ยวพี่แมวก็กะดูก่อนนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเนาะ ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะ ถ้าเกิดใครไม่มีแป้งทองหยอดสมัยก่อนเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้แป้งทองหยอดก็ มีส่วนผสมนะคะสำหรับแป้งทองหยอดนี้ก็มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกเนาะส่วนผสมนะคะเขาก็จะบอกก็มีแป้งเท้าเอ่อ แป้งทองหยอดอย่างดีปรุงด้วย เอ่ออบหอมนะคะ เราก็ไม่ได้บอกส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างแต่เขาทำเป็นสำเร็จรูปมาแล้วนะ พี่แมวว่าข้นขนาดนี้กำลังดีนะ เดี๋ยวเราจะลองหยอดดูนะ เราต้องลองหยอดดูก่อนนะคะใส่แป้งไปทีละนิดนะ เราต้องลองลองหยอดดูก่อนว่าได้ที่ไหมเพราะว่า บางครั้งใส่แป้งบางไปนะคะทองหยอดเราก็จะเละไม่เป็นเออรูปไม่เป็นทรงนะ ใส่หนาไปก็จะเป็นแป้งทานแป้งเยอะอีกนะ เดี๋ยวพี่แมวขึ้นมาสิ เขาไหลลงมาแล้วเขาก็พับเอาละ เป็นลักษณะอย่างนี้นะพอพี่แมวยกขึ้นมาพอเขาไหลลงมาแล้วเขาก็จะเป็นพับอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะหายไปนะ อ่ะเดี๋ยวพี่แมวลองขนาดนี้ก่อนเนาะแล้วถ้าเกิดได้ยังไงเราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ระหว่างนี้นะคะพี่แมวก็จะพักแป้งไว้ก่อนคลุมด้วยแรปไว้นะ เพื่อให้แป้งอ่ะเขาเซ็ตตัวกับไข่ด้วยนะ แล้วก็มาเปิดไฟตรงนี้น้ำเชื่อม นะคะ น้ำเชื่อมทั้งงวดอย่าลืมนะ เติมน้ำเปล่าไปได้นะคะ นี่ทีละ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะ เพราะเขาเข้มข้นอยู่แล้วค่ะนะ เพราะว่าเราเคี่ยวน้ำตาลมาตลอดเนาะทำขนม เอาละเดี๋ยวพี่แมวจะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคุมด้วยแรปประมาณห้านาที เราก็มาดูฝั่งน้ำเชื่อม มาค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชื่อมพี่แมวก็เดือดได้ที่แล้วนะ แล้วพี่แมวก็จะมาตักนี่เลยค่ะแป้งนี่นะ วันนี้ใช้ช้อนทานกาแฟนะคะ ตักไปประมาณแค่นี้ปาดนะคะ ก็ปาดอย่างนี้ นะ พี่แมวก็ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะไม่รู้จะลูกออกมาสวยหรือเปล่า นี่นะคะปาดไปเลยอย่างนี้เลยนะ ให้เขาหยดลงมาเป็นหยดน้ำ พี่แมวไม่มีช้อนเหมือนสมัยก่อนเนาะช้อนทานข้าวเหมือนสมัยก่อน ก็ใช้หยดเอาอย่างนี้นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะถ้าตักขนาดนี้ก็ปาดอย่างนี้ เขาหยดลงมาเป็นหยดน้ำเนาะ นี่นะประมาณนี้ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะชอบลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ เนี่ยให้เขาหยดออกมาเป็นหยดน้ำอย่างนี้ ถ้าเกิดทำบ่อยๆนะคะจะลูกจะสวยแต่อันนี้พี่แมวไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะ เมื่อกี้ลองแป้งไปแล้วใส่เอ่อแป้งเอ่อ ทองหยอดนะคะ ไปสองช้อนโต๊ะมีแบบเพิ่มไปอีกนะคะลองหยอดดูแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ กระทะพี่แมวนะกระทะทองกระทะเล็ก ก็คงทำได้ไม่เยอะเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่แมวหยอดไปแค่นี้ก่อนเนาะ ปิดแรปเอาไว้นะกันขนมน่าจะได้ไม่แห้งนะคะ นี่นะคะ ก็ทิ้งเขาไว้ประมาณ สามสี่ นาทีในน้ำเชื่อมเนี่ยที่กำลังเดือดๆอย่างเงี้ยนะ จับเวลาไป สามสี่ นาทีนะคะ ช่วงที่เราจับเวลาเนี่ยก็สามารถหยอดน้ำได้ถ้าเราจะมาเช็คขนมเนาะพอสามนาทีปุ๊บเดี๋ยวเรามาหยอดน้ำเช็คขนมกันว่าได้หรือยังนะ นี่นะคะตักน้ำไปหน่อยนึงนะคะโรยนะ เพื่อให้ไอ้ฟองเขายุบนะคะเราจะได้เช็คขนมได้นะ ถ้าไม่ยุบก็เพิ่มไปอีกนะ เนี่ยพอเกิด ฟองเขาสงบแล้วเราก็สามารถเช็คขนมได้ค่ะนี่นะ โอ้ยลูกออกมาสวยนะคะ เอาละยังไม่ได้ที่เดี๋ยวได้ที่เราตักไปแช่น้ำเชื่อมกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะได้เวลาแล้วพี่แมวก็ตักน้ำใส่ลงไปเลยนะ เพื่อที่จะให้ทองหยอดเขาเนี่ยไอฟองเขาเนี่ยสงบนะ นะคะเตรียมน้ำไว้ด้วยนะ เอาละเราก็จะมาช้อนขึ้นกันเลยนะคะ ล้างฟองออกแล้วล้างน้ำเชื่อมหน่อยเห็นไหมคะลูกสวยอยากให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนี่นะ ใสสุกแล้วนะคะเราก็ตักมาแช่ในน้ำเชื่อมนี้เลยนะ แล้วพี่แมวก็จะหยอดต่อจนหมดแล้วเรากลับมาดูกันตอนเสร็จเนาะ ค่ะท่านผู้ชมก็พี่แมวก็ทำเสร็จแล้วนี่ก็เป็นเอ่อชุดสุดท้ายนะคะ สัญญาณเตือนเสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำเชื่อมเหลือนะคะพอเขาอุ่นๆนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางแล้วเก็บใส่ตู้เย็นสามารถกลับนำมาทำใช้ได้พรุ่งนี้ต่อถ้าเกิดท่านผู้ชมจะทำต่อนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปนะเหมือนที่พี่แมวทำให้ดูในคลิปทองหยอดเอ้ยไม่ใช่ทองหยอดค่ะทองหยิบนะเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะเพื่อที่เขาจะได้สูงขึ้นมานะอันนี้เขาเหลืออยู่หน่อยเดียวเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวพี่แมวก็แช่เขาสักแป๊บหนึ่งนะคะให้ความร้อนคลายตัวแล้วก็ให้น้ำตาลเขาเอ่อรัดตัวนะคะสักแป๊บหนึ่งก็จะไปตักขึ้นแล้วมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็จัดใส่จานเสิร์ฟแล้วนะคะนี่นะคะก็จะเห็นนะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำก็จะเป็นหยดยาวสักหน่อยหนึ่งเนาะไม่ได้ค่อยได้ทำนานแล้วก็ จะออกมาก็ยังสวยใช้ได้นะคะค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะทองหยอดง่ายๆสไตล์ที่บ้านด้วยไข่ไก่นะคะ ค่ะเรามาดูทางนี้กันเลยนะคะพี่แมวจัดใส่ทางนี้ก็มีนะ ค่ะนี่นะคะ ที่พี่แมวทำมาทั้งหมดเนาะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะก็ใส่จานจัดเรียบร้อยนะคะสไตล์ไทยๆอันนี้ก็ทองหยอดนะ นี่นะคะ สวยฉ่ำไปด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ขอตกแต่งด้วยดอกไม้สวยๆด้วยละกันนะ ค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับขนมไทยๆสไตล์ง่ายๆที่บ้านด้วยไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะกับขนมหวานนะคะหรือว่าอาหารต่างๆเนาะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะคะ ทองหยอดสไตล์ไข่ไก่นะคะ ง่ายๆสไตล์ที่บ้านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ